โอเค ต่อไปเกมรับนะฮะ เกมรับผมก็ดีไซน์ไปว่าโอเค ของผม สี่ สอง ผมต้องการให้ฟูลแบ็กกับปีกเนี่ยหุบเข้ามาเพื่อ compact ด้านในนะครับ จะได้มีการ safety ในเรื่องของช่องว่าง ระยะช่องไฟต่างๆ ในการที่จะเจาะพื้นที่แดนกลางผมค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ในในยะอีกทางหนึ่งนะครับ ในแดนหลังเห็นไหมฮะ ผมวางเอาไว้นะครับ วิธีรับจากแดนหลัง นะครับ รับลึกที่แดนหลังนะครับ ทุกคนยืนเป็น shape line สี่ สอง นะครับ นะเป็น double line นะครับ โดยที่ compact ตรงกลางเพื่ออะไร เพื่อเป็นหลุมพรางเป็นการล่อคู่ต่อสู้นะ ถ้าเรา compact ตรงกลางเขาเจาะไม่ได้ เขาเจาะไม่ได้เขาก็ต้องเจาะด้านข้างเพราะมีพื้นที่นะครับ ตรงนั้นก็คือเป็นหลุมพรางของเรานี่แหละนะครับ ให้ทำภาพจำให้เป็นหลุมพรางของเราว่าโอเค เราต้องการให้เขาเล่นด้านข้างเพื่อที่จะอะไรครับ เพื่อที่ที่ที่เราจะ pressing นะครับ pressure ตัดบอลตรงพื้นที่ตรงนั้นแหละ โดยที่เราต้องกะระยะแล้วก็ต้องเดินทางแล้วก็เคลื่อนที่พร้อมกันนะครับ อย่างเช่นภาพนี้นะเมื่อใดบอลออกด้านข้างเมื่อไหร่ เป็นพื้นที่ในการที่เราล่อหลุมพรางเขาแล้วก็โจมตีเขานะครับ นะโดยการที่ ใช้กองกลางเอ่อปีกกับฟูลแบ็กเนี่ยครับให้เป็นสถานการณ์ ไล่ล่าสองต่อหนึ่ง นะครับ เอาชนะโดยการ ใช้ผู้เล่นจำนวนมากกว่านะครับ บีบแล้วก็ตัดบอลแย่งบอลได้ก็เป็นเกมรุกเลย โต้กลับได้ทันควัน โดยใช้เบอร์สิบกับเบอร์เก้านะครับจ่ายไปที่พื้นที่ว่าง นะครับ อาจจะต้องทำเนี่ยนะเป็นภาพจำให้เห็นให้เห็น action ของมันไฮไลท์ของมันที่สำคัญในการที่จะช่วงชิงจังหวะนะครับ เอาฟุตบอล กลับคืนมานะครับแดนกลางก็เหมือนกันนะครับ ผมวางไว้โอเค compact พื้นที่แดนกลางเห็นไหมครับ แท็กติกของผมแทบไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายทุกอย่างสตาร์ทภาพจำที่ตรงกลางเพราะผม
อะไรนะ เหรอสองดอกอะไรไม่รู้ดอกไหนฮะเอา เอาต้อยล็อกแน่เหรอ
ขออนุญาตลบเสียงแป๊บหนึ่งครับ โอเค ต่อนะฮะก็เป็นพื้นที่แดนกลางเราก็ pressure ตรงด้านข้างอยู่เหมือนกันนะครับ pressing ตัดบอลด้านข้างนะครับ ซึ่งมันมีกำหนดลายด้านข้างเห็นนะ เป็นกำหนดว่าบอลมันออกมันก็ทำให้พื้นที่ในการที่เราจะจะ pressure ตรงเนี้ยมันมันก็บังคับทิศทางเขานะครับ โดยที่โอเค กอง กองหน้าสองตัวนะครับกำหนดลงมาก่อนนะกำหนดทิศทางนะครับ ผมต้องการให้ compact ก่อน เพราะนั้นถ้าผมเล่น สี่ สี่ สอง นะครับ ผมให้นิยามกับนักเตะไว้ ถ้าเจอผู้เล่น สี่ สาม สาม เราก็ต้องใช้กองหน้าเนี่ยลงมา mark กองกลางก่อน เพราะอะไร เพราะว่า สี่ สอง เจอ สี่ สาม สาม เราเสียเปรียบตรงแดนกลาง เรามีกลางสองตัว สี่ สาม สาม เขามีกลางสามตัว เห็นภาพไหมฮะ ในสนามก็มีกลางสามตัวเราก็ drop ลงมากักเอาไว้ก่อน marking เอาไว้ก่อน อันที่สองบอลไปถึงที่ center เมื่อไหร่เราเป็นคนดีไซน์ทิศทางให้เขาเล่นนะครับ โดยที่โอเคหนึ่งคนเข้าไปกดดันหนึ่งคนเข้าไป cover นะครับ โดยกำหนดทิศทางออกด้านข้าง โดยการที่โอเค marking ให้กำหนดทิศทางให้เขาออกด้านข้างเห็นไหมครับ ข้างใดข้างหนึ่ง ผมเอาเบอร์สิบไป mark ทางด้านซ้ายเห็นไหมครับ เพื่อที่จะให้ center เขาออกบอลไปที่ฟูลแบ็กนะครับ จังหวะต่อไปเห็นไหมฮะกลางเบอร์หกกับเบอร์แปด marking กองกลางหนึ่งตัวไว้นะครับ เอียงมาเบอร์เจ็ดเข้ามาช่วย marking ไอกองกลางตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามมีเบอร์แปดกับเบอร์หกกักเอาไว้แล้วนะครับ ซึ่งรอพร้อมเมื่อใดที่เขาออกที่ฟูลแบ็ก เบอร์หกกับเบอร์หนึ่งเป็นสองต่อหนึ่ง นะครับ ไล่แล้วก็ตัดบอลได้ นะครับ แดนหน้าบางครั้งเราอาจจะต้องเล่นอะไรครับ high pressure นะครับ เราก็ต้องมีวิธีการนะครับ นะครับ ก็เหมือนกันกักเอาไว้ก่อนเบอร์สิบกับเบอร์เก้านะครับกักเอาไว้ก่อนกำหนด choice กำหนดทิศทางให้กับคู่ต่อสู้ได้ไปบอลออกที่ center เมื่อไหร่ นะครับ ดึงไปนะครับ ปิด ช่องปิดลายช่องไฟให้ดีนะฮะเบอร์หกเบอร์แปด marking เอาไว้ก่อนเบอร์สิบเอ็ดรอดูจังหวะนะครับ ดักตัดได้ดักตัดเลย บอลจ่ายไปดักตัดนะครับ โดยที่มีเบอร์หกเนี่ยคอยที่จะ cover อยู่แล้วคอยที่จะ marking ตัวด้านในอยู่นะครับ ตัว full back ก็หนึ่งต่อหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ก็หนึ่งต่อหนึ่งโดยมีเบอร์ห้า cover นะครับ center นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าทำเป็น phase of play เนี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ย มันจะทำให้นักเตะเข้าใจง่ายนะ เขาจะรู้แล้วพอเวลาโอเค บอลมันมาถึงพื้นที่แดนหลังเนี่ยทำยังไง บอลมาถึงพื้นที่แดนกลางเขาทำยังไง บอลมาถึงพื้นที่แดนหน้าเขาทำยังไง โอเค team tactic นะครับ การเล่นจังหวะ transition ก็ต้องควรที่ต้องมีนะครับ รุกรับเป็นรุกนะครับ ควรทำไงก็ใช้ ผมก็ใช้เกมรับนั่นแหละครับไอตัว counter attack นั่นแหละนะครับ ก็บอกว่าโอเค เมื่อ บอลเราเสียการครอบครองบอล ในเวลานานเราก็ต้องใช้ยังไงบ้างนะครับเอ่อ compact ไปที่พื้นที่แดนกลางรอจังหวะบอลออกด้านข้างแล้วเป็นไง press พร้อมกัน นะครับ ให้เขาเห็นภาพ นี่คือจังหวะ transition ของเราจากรับเป็นรุกนะฮะ เราก็อาจจะโอเคเห็นไหมฮะ what when where how เหมือนเดิม เมื่อใดที่ตกเราก็อ่าเห็นไหมเมื่อใดที่เราควรที่จะเล่นเกมโต้กลับเมื่อใดที่ตกอยู่ในการที่เสียเปรียบในเรื่องของอะไรครับจำนวนผู้เล่นที่น้อย สภาพร่างกายย่ำแย่นะครับ คุณภาพของผู้เล่นเราน้อยกว่าด้อยกว่า เราก็ต้องลงมาเล่นรับลึกแล้วก็มีสมาธินะครับ สิ่งสำคัญของการเล่นโต้กลับก็คือเรื่องของสมาธิด้วยนะ แล้วก็การชิงจังหวะพื้นที่นะครับ แล้วก็การล่อหลุมพรางต่างๆนะครับ วางหลุมพรางต่างๆ ที่เป็นพื้นที่หรือว่าจุดตรงไหนที่เราต้องการที่จะ จะเข้าไปแย่งบอลนะฮะ จากจังหวะรับเป็นรุกเออจากจังหวะรุกเป็นรับบ้างนะฮะจังหวะที่เสียบอลเมื่อไหร่นะครับผมเขียนไปแล้วตอนที่ผมทำใหม่ไว้บอร์ดที่ใช้กระบวนการคิดอ่ะ what when where how นะใช้กฎหกวินาทีโดยการ pressure เมื่อใดที่เสียบอลผมให้ ความหมายสั้นๆกับนักเตะว่ายังไงก็คือว่ารุกเผื่อเสีย นะครับให้เขาเนี่ยมีความคิดที่โอเคเสียบอลไปแล้วแล้วก็ต้องรู้จักที่จะต้องไล่บอลกลับมาเพราะนั้นคนที่เสียบอลก็ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบในเกมรับด้วยก็คือคนที่เสียบอลก็คือ อะไรครับคนที่เสียบอลก็คือผู้เล่นคนแรกที่เป็นเกมรับคนแรก นะครับผมให้คำนิยามแบบนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้นักเตะเข้าใจได้ง่ายขึ้น นะครับโดยที่เขาไงครับเขาต้องเคลื่อนที่ไปด้วยนะครับถ้าเกมรุกหกคน รุกอย่างเดียวแต่เกมรับอีกอีกสี่อีกสี่คนยืนอยู่กับที่นะครับ พื้นที่มันก็ครอบคลุมไม่ต่อเนื่องนะครับเราก็ต้องเป็นไงครับ cover พื้นที่ด้วย นะครับ ภาพจำของผมก็เป็น shape อย่างนี้อยู่แล้ว square เห็นไหมครับ แต่เราก็เพิ่มไปว่าเมื่อใดที่เราเสียบอลเนี่ย transition มันจะเป็นไงจากเกมรุกสู่เกมรับนะครับเราเสียบอลไปโอเคอาจจะ crossing เสียบอลไปแล้วเขาจะเล่นเกมโต้กลับจังหวะที่เรายับยั้งยังไงหกวินาทีทุกคนต้องอะไรครับใกล้บอลที่สุดฟุตบอลเหมือนกับอะไร เหมือนกับแม่เหล็กนะครับทุกคนต้องวิ่งมาอะไรครับ เข้ามาปิดพื้นที่ ปิดบังบอล นะครับภาพมันก็เป็นอย่างนี้ นะครับมันก็อาจจะทำให้นักเตะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคลูก set play ต่างๆนะครับ อาจจะทำ set play ลูกเตะมุมนะครับสิ่งสำคัญเตะมุมอาจจะมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามอะไรแล้วแต่โค้ชนะฮะ การเอาไหนจัดการเกมรับโค้ชทำยังไงบ้างนะครับให้นักเตะเข้าใจได้ง่ายขึ้น เขาควรมีหน้าที่ไหมนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับดูเรื่องเตะมุมเกมรุกก่อน set play เรื่องเตะมุมเกมรุกนะครับอย่างผมผมยกตัวอย่าง นะครับผมทำแผนล่อเสือออกจากถ้ำนะครับโดยที่โอเค ระบบจัดการของผม ในบล็อกห้าคนนะครับคนที่เตะต้องการเล่นลูก in-swing นะครับโค้งเข้าไปที่เสาแรก target ของมัน สองคนเป็นตัวหลอกล่อนะครับเพื่อ fake run ดึงคู่ต่อสู้ออกไป นะฮะ อาจจะได้ประมาณภาพแบบนี้นะครับเพื่ออะไรครับสร้างพื้นที่ นะครับให้กับใครให้กับตัว target ที่เรา ที่เรามีนะครับตัว target ก็คือใครเนี่ยสองตัวเราก็ต้องกำหนดไว้นะครับตัว target อาจจะกำหนดคุณสมบัติสูงใหญ่มงดีเราก็ต้อง search ดูในทีมว่าเรามีไหมนะครับ สุดท้าย in-swing เข้าไปตามจุดนัดพบตามพื้นที่ จบด้วยการเข้าทำนะครับอันนี้ก็เป็น guideline ให้ดูเฉยๆนะฮะไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะฮะ อาจจะเป็นเอ่อเป็น guideline แนวทางให้ให้โค้ชได้ดูว่าโอเคควรทำ pattern ยังไงโค้ชอาจจะมี pattern อย่างอื่นการเล่นบอลสั้น หรือว่าอะไรอันนี้ก็อีกแผนหนึ่งเรื่องของการเล่นบอลสั้นนะครับโดยทุกอย่างต้อง พูดถึงความจริงนะครับจินตนาการให้มันเหมือนสถานการณ์จริงแล้วก็ลิงก์กันให้ได้อย่างโอเคแผนการเล่น บอลสั้นของผมก็ลิงก์มาจาก pattern เดิมที่ผมวางเอาไว้ห้าตัวเหมือนกันนะครับโดยที่โอเคคราวนี้เป็นตัวหลอกล่อนะครับ ที่ดึงออกไปเล่นนะครับไปเอาบอลนะครับอาจจะตามไปแล้วก็ไปเล่นสั้นกับคนที่เปิดบอลนะครับทำชิ่ง one two นะครับมีตัวกลางเข้ามาเล่นมี choice ทางเลือกเพิ่มเข้าไปอาจจะจ่ายไปที่ตัว support ตรงที่หน้ากรอบเขตโทษเพื่อไปอะไรครับยิงหรือว่าจะเป็น crossing เข้าไป in-swing เข้าไปแถวสองให้กับตัว target ของเราสองตัวที่เราวางเอาไว้ นะฮะ อันต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของอะไรครับการจัดการเกมรับบ้างนะครับ การจัดการเกมรับเนี่ยผม ขออนุญาตนะครับจิบน้ำนิดหนึ่ง อันนี้ผมแนะนำนะครับแนะนำเป็น guideline ที่เป็น trick แล้วกันเป็นเคล็ดลับแล้วกันในการที่จะจัดการกับนักเตะเอาไว้นะครับ อาจจะโอเค สไตล์ผมคือผมเน้นในเรื่องของ การป้องกันที่เสาแรกนะครับเพราะยับยั้งการเล่นลูก in-swing เข้าไปนะครับส่วนใหญ่ เทรนฟุตบอลสมัยนี้ก็จะเน้นเรื่องของ in-swing เข้าไปนะครับเพื่อบอลมันตกแล้วก็มันจำเป็นจุดกักอะไรต่างๆฉลับอะไรนิดนึงอาจจะเข้าประตูได้เลยนะครับผมก็วางตำแหน่งเอาไว้ว่าโอเคสองคนแรกเนี่ย <coughs> เป็นคน ป้องกันเสาแรกสองคนใช่ไหมฮะโดยกำหนดไปโอเคเราก็อาจจะต้องทำชาร์ตออกมานะครับเขียนไปสองคนแรกใครใส่ชื่อไปนะครับในสิบคน นะครับ อีกห้าคน นะครับอีกห้าคนเป็นอะไรเป็นตัว marking อีกห้าคนกำหนดไปเลย ห้าคนนี้นะครับ marking ใครใส่ number ไปเลยนะครับใส่ผู้เล่นไปเลยของคู่ต่อสู้ไปนะครับ อีกสองคนยืนไว้ที่ ตัวบนนะครับคอยยับยั้งเอ่อคอยคอยเล่นเกมรุกนะครับอีกหนึ่งคนเป็นเก็บบอลจังหวะสองนะฮะเก็บบอลจังหวะสองที่หน้ากรอบเขตโทษนะครับ ซึ่งถ้าเป็น pattern อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เข้าใจง่ายแล้วก็ organize ได้ง่ายนะครับผมทิ้งสองตัวบนไว้ทำไมนะครับด้วยกฎ number ด้วยกฎเกมรับ number ถ้าเรายืนสองคน ยังไง คู่ต่อสู้ต้องมีสามอยู่แล้ว ต้องมากกว่าเราหนึ่งคนนะครับก็ยับยั้งความเสี่ยงที่จะเกิด ผู้เล่นจำนวนมากในกรอบเขตโทษเรานะครับก็ลดความเสี่ยงในเปอร์เซ็นต์การที่ ลดความอันตรายลงไปนะครับในจำนวนผู้เล่นนะฮะมันก็จะเหลือประมาณเท่าไหร่ฮะ เรามีแปดคนนะทิ้งไว้สองคนแต่เขามีหกคนนะครับแปดต่อหก นะครับ หรือใครจะมีไอเดียก็ได้บางคนก็อาจจะเป็นสิบคนอยู่ในบล็อกเลย นะครับก็มีนะครับ <coughs> ก็อยู่ที่เทรนเราแต่นี้ก็เป็น guideline ให้โค้ชได้ดู